อันนี้จะมาแจกแจงนะคะว่า กล้องรูเข็มประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วย กล่องไม้ขีดไฟค่ะ กล่องไม้ขีดไฟภายในเนี่ยมันจะมีแบบนี้ข้างในอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัวกล่อง อย่างนี้นะคะ ตัวกล่องคือกล้องเนี่ยแหละ เราก็จะทำเป็นตัวกล้อง อันเนี้ย มันจะเป็นขนาดเฟรม รูปที่เราได้นะคะ ก็คือ ยังไงอะ เออ นั่นแหละ คือรูปที่มาปุ๊บ สิ่งเนี้ยมันจะเป็นกรอบให้รูปของเราในฟิล์ม ก็จะมีขนาดเท่านี้ พอดีเป๊ะ เวลาใช้นะคะ อันเนี้ย ที่ทำรูไว้ เพื่อให้เลนส์ของเรา เลนส์เราทำจากกระป๋องน้ำอัดลม เราเจาะรูไว้เล็กๆ เห็นเปล่า เจาะรูไว้นะคะ แล้วก็เอามาทาบ แล้วก็ติดด้วย เทปดำ ติดติดติด อันนี้ไม่สา ไม่ได้สาธิตให้ดูนะคะ เพราะว่า เราไม่มีฟิล์มแล้ว รอฟิล์มอยู่ ฟิล์มไม่มา มีแต่กากฟิล์ม พอติดได้นะคะ เราก็เอา ตัวกักฟิล์ม เข้าไป ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวฟิล์ม ยัดเข้าไป สมมุติว่า สิ่งนี้เป็นตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มมันก็จะยืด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 ออกมาใช่ป่ะ ยาวๆ ตรงนี้ เราก็จะยืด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 ฟิล์มออกมา แล้วก็ต่อกับไอตัวกักฟิล์ม ต่อต่อโดยที่สอดเข้าไปข้างใน พอต่อได้แล้วปุ๊บ มันก็จะมีลักษณะ แบบนี้ คือมันจะมันจะกลับหัวกันนะคะ คือด้านนี้ก็จะมีตุ่มๆ ด้านนี้ไอ้ตุ่มๆมันก็จะอยู่ข้างล่างเห็นไหม เพราะว่าเราเอาด้าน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 ที่ด้านด้าน ของฟิล์มมันจะมีด้านมัน นานมันกับมันมองไม่เห็นน่ะ มีด้านมันกับด้านด้าน คือเราจะเอาด้านด้านเนี่ย รับแสง อืมมันก็เลยกลับด้านกันอย่างนี้ พอกลับด้านกันปุ๊บ แต่ว่าหนูก็เคยทำแบบที่ไม่กลับด้านนะ แล้วก็ได้ แต่ว่ามันจะแบบ ติดขัดนิดนึงอะบอกไม่ถูก เพราะมันมันแปลกไง อ่ะปุ๊บ ได้แล้ว ยังเอ้ยยังยังไม่ติดนะ ยังไม่ติดสิ่งนี้เข้าไปนะ เราพอติดฟิล์ม ให้มันต่อกันเสร็จ เราก็เอาอันเนี้ยกรอบที่เราทำไว้ยัดเข้าไปปั๊บ ก็จะได้กรอบใช่ไหมคะ จะมีอย่างนี้ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ละ ปึ๊บ แล้วก็พันสายไฟเลยจ้า ไหนล่ะเทป พันสายไฟเนี่ย พันพันพัน ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เราก็เอาฟังก์ชันเสริม <laughs> อันนี้ให้มันหมุนง่ายขึ้น เอากระดาษชั้นอ้อย ติดเข้าไป สามชั้น ประมาณนี้ค่ะ เข้าไป ทาสีด้วยจะได้ ไม่ลืมไม่หลงว่า เอ้ย นี่มันด้านไหนวะ อะไรเงี้ย ปึ๊บ นั่นแหละ อะไรอีกอะ จำไม่ได้ แค่นี้มั้ง แค่นี้แหละค่ะ ใช่ป่าวะ เข้าไป อ๋อ อ๋อ ลืมลืม คือการที่หน้าฟิล์มเนี่ย หน้าฟิล์มเนี่ยนะ หน้ากล้องเนี่ย คือ มันก็จะมีวิธีทำที่เอากระดาษแปะให้มันแบบชักขึ้นชักลงไหมอะไรไหม แต่หนูว่าอย่างเงี้ย คือถึงมันจะอุบาทนิดนึง ลักษณะรูปร่างของมันจะกะโหลกกะลา แต่ว่ามันใช้ดีสุด อืม แบบฟึบ ฟึบ ฟึบ ดีง่าย ตรงประเด็น หรือเปล่า โอเค แค่นี้ค่ะ คือไม่ได้สาธิตให้ดูมาแนะนำเฉยๆว่ามันแบบระบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย อืม